แฮมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map Grow a Garden ท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยจะมาตามหาเมล็ดพันธุ์พืชที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ปลูกเลยนั่นเอง เอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอไปดูที่ร้านค้าก่อนท่านผู้ชม คือในร้านค้ามีแครอทใช่ไหมแล้วมีอะไรมาขายอีกไหมคือมาดูซิว่ามีองุ่นหรือเปล่าโอ้โหองุ่นเนี่ยไม่มีนะคือผมเนี่ยยังไม่มีเมล็ดพันธุ์องุ่นเลยฮะซึ่งหายากมากกว่าจะเจอเนี่ยนานมาก <laughs> คือยังไม่เจอเลยผมอะเอาเป็นว่าเราเนี่ยซื้ออันอื่นๆไปก่อนอะ tomato อะซื้อมาเก็บไว้เผื่อว่ามีฟาร์มที่เราเนี่ยสามารถขยายได้นั่นเองอะซื้อสตรอเบอรี่มาแครอทอะซื้อมาให้หมด อะซื้อมาซื้อมา แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูในส่วนของนี่ร้านค้าอีเวนต์ฮะร้านค้าอีสเตอร์ซึ่งมีในส่วนของต้นไม้อื่นๆมาขายไหมคือมาดูซิว่ามีอะไรบ้างเหมือนว่ามีแครอท แครอทนี่เอามาก่อนเลยช็อกโกแลตแครอทแล้วก็มีโอ้โฮ lollipop อันนี้เนี่ยของดีมากเอามาเอามาเอามาแล้วก็มีเฮ้ย อันนี้ก็ของดีอ้อเงินไม่ <laughs> เงินหมดแล้วคือ Candy Blossom เนี่ยผมมีต้นหนึ่งแล้วท่านผู้ชมคือเมล็ด Candy Blossom เนี่ยนี่เลยคือราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าแพงมากราคา10ล้านท่านผู้ชมแพงมากคือตอนนั้นเนี่ยผมหาเงินได้10ล้านพอดีเลยท่านผู้ชมแล้วก็ต้นนี้มันออกมาผมเนี่ยตกใจเลย <laughs> คือราคาเนี่ยแรงมากนะฮะเอาเป็นว่าผมเนี่ยปลูกเจ้า Candy Blossom เนี่ยตรงนี้แล้วกันนะใช่ไหมเอาไว้สักประมาณตรงนี้ตรงนี้แล้วกันอะโอเคปลูกแล้วแล้วก็รดน้ำไป จงเติบโตนะเจ้า Candy Blossom คืออ๋อต้นน้องเนี่ยสวยอยู่นะ คืออื้อฮือเพิ่ง 19%เองอะปลูกมาสักหน่อย ขึ้นมาอีกเฮ้ยต้นใหญ่เปล่าเนี่ยใหญ่ๆเกินไปนะไม่ <laughs> ไม่อยากได้ต้นใหญ่คืออ๋อนี่น้องโตเต็มที่แล้วครับ Candy Blossom แต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ออกลูกมานะคือก่อนอื่นเนี่ยผมต้องใช้ในส่วนของช็อกโกแลตสปริงเกอร์ท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าช็อกโกแลตสปริงเกอร์เนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยได้เงินเยอะมากนั่นเองเอาไว้สักประมาณแถวๆนี้ก่อนคือเราเนี่ยมีมะม่วงอยู่ไงเอาไว้ประมาณสักประมาณตรงไหนดีนี่ที่มันจะครอบคลุม ประมาณนี้น่าจะครอบคลุมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะลองดู ลองดู โอ้โฮต้นนี้ไม่โดนอะ ผมว่าเฮ้ยโดนนี่มะม่วงต้นนี้โอเคๆเก็บมา แล้วก็เก็บมาเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยโอ้โฮเป็นช็อกโกแลตหมดเลยอะตรงเนี้ยดีมากๆคือจะได้หาเงินไงเพราะว่ามันขายได้ในราคาที่ดีมากเลยท่านผู้ชม เจ้าช็อกโกแลตสปริงเกอร์เก็บมา คือ Dragon Fruit เนี่ยก็ของดีนะราคาดีมากคืออันนี้เก็บได้ไหมยังเก็บไม่ได้เลยอันนี้ส่วนกระบองเพชรเนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่าราคาเนี่ยจะเท่าไรเฮ้ยเดี๋ยวๆๆติดๆคือผมเนี่ยปลูกต้นไม้ติดกันเยอะมากมันก็เลยแบบว่าติดกันค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองท่านผู้ชมก่อนอื่นเนี่ยเก็บไม้หมด <laughs> คือตรงนี้เนี่ยมันรกมากเลยนะแบบรกมากๆอะเดี๋ยวเก็บมาให้หมดเฮ้ยอันนี้ มาเก็บมาครับซึ่งโอ้โฮอันนี้เนี่ยยังไม่เป็นเลยนะเอาเป็นว่าผมยังไม่เก็บแล้วกันนะเผื่อว่ามีฟ้าผ่าคือจะได้ให้ฟ้าเนี่ยผ่าไปนั่นเองท่านผู้ชมผมลืมบอกท่านผู้ชมไปหนึ่งอย่างครับผมเนี่ยได้ต้น Easter Egg มาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมคือต้นนี้เลยคือน้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับต้นไอ้นี่นะต้น Dragon Fruit นั่นเองซึ่งนี่คือต้น Easter Egg นั่นเองท่านผู้ชมคือน้องเนี่ยออกผลเรื่อยๆเลยนะ คือดีมากเลยผมชอบมากเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ถูกเลยนะท่านผู้ชม ราคาของต้น Easter egg เนี่ยแพงมาก ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมมี เมล็ดพันธุ์ Easter egg เนี่ยอยู่เยอะพอสมควรนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่า ปลูกไปสักหน่อย ปลูกติดๆกันไปเนี่ยแหละ <laughs> ปลูกติดๆกันไปจะได้เก็บง่ายๆ และก็เราเนี่ยมีต้นไผ่อยู่นั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยเก็บต้นไผ่ขายสักหน่อยเพราะว่าปลูกเอามาไว้ไง คือตอนนี้เนี่ยเงินก็ไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยเดี๋ยวเก็บต้นไผ่ออกมา จะได้เอาไปขายโอ้ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วอะ ขายของสักหน่อยดูซิว่าเราเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ ขายทั้งหมดเลยฮะขายทั้งหมด ได้เงิน1 ล้านนะฮะ1,200,000คือแน่นอนว่าผมเนี่ยจะต้องไปซื้อในส่วนของต้นไม้เพิ่มนั่นเองท่านผู้ชมคือผมน่าจะซื้อต้นไม้หมดไปแล้วหรือเปล่าน่าจะซื้อไปหมดแล้วนะอ๋อขาดแค่สปริงเกอร์ซื้อมาเก็บไว้ คือของดีมากอ๋อนี่ไงมีเมล็ดพันธุ์พืชมาขายพอดีเลยมีอะไรบ้างฮะมีองุ่นไหมโอ้องุ่นไม่มาโอ้โฮเสียดายมากโอเคๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราเนี่ยดูในร้านค้าสักหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมนี่เลย shop คือผมเนี่ยเห็นแพ็คนี้อยู่นะ Exotic Seed Pack ท่านผู้ชมซึ่งเป็นแพ็คที่ผลไม้เนี่ยไม่มีขายในร้านค้านั่นเองเอาเป็นว่าผมเนี่ยลองมาสัก1แพ็คแล้วกันมาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ผลไม้อะไรท่านผู้ชมมา อันนี้เนี่ยคือแพ็คที่ต้องบอกเลยว่าเป็นผลไม้พิเศษนะคือเป็นของ Exotic นั่นเองแล้วก็ไม่มีขายในร้านค้าด้วยท่านผู้ชม ดูซิว่าผมเนี่ยจะได้อะไร ขอของดีๆได้ไหมขอ banana ผมได้กล้วยฮะต้นกล้วย คือนี่คือเมล็ดพันธุ์พืชกล้วยโอเคๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยปลูกก่อนอื่นเนี่ยผมขอเก็บไผ่มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะปลูกตรงนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมเก็บไผ่มาให้หมดแหละ คือมันจะได้ไม่รกนะและนี่คือเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์พืชกล้วยอันนี้คือเมล็ดพันธุ์พืชกล้วยฮะซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะปลูกตรงนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมต้นมันใหญ่ไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูซิ รดน้ำไปโตไวๆเจ้ากล้วย โตไวๆโตหรือยังอย่าต้นใหญ่นะโอเคอ๋อต้นไม่ใหญ่มาก ต้นกล้วยฮะอันนี้ 43% รดน้ำไปอีกโอ้ คือออกใบมา <laughs> ออกใบมาแล้วคืออ๋อนี่โตเต็มที่แล้วฮะอ๋อนี่คือเต็มที่แล้วใช่ไหมต้นบานาน่า โอ้ต้นก็ไม่ได้ใหญ่เลยนะต้นเล็กมากเลยระหว่างที่เราเนี่ยรอผลผลิตท่านผู้ชมผมเนี่ยขอเอาเจ้าช็อกโกแลตสปริงเกอร์เนี่ยมาใช้แถวๆนี้สักหน่อย คือตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีผลผลิตที่มันดีไงเพราะว่ามีลูกมะพร้าวด้วยนั่นเองท่านผู้ชม คือเอาไว้สักประมาณแถวๆนี้ ตรงนี้ คือนี่เป็นช็อกโกแลตหมดแล้ว คือจะได้เก็บเอาไปขายได้เงินเยอะๆนั่นเอง คือมีโอ๊ย shiny ช็อกโกแลตเฮ้ย เหมือนว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นลูกช็อกโกแลตใหญ่ใช่ไหม คือจะได้เอาไปขายไงอยากรู้ราคาเท่าไรคือขึ้นไม่ได้อะ <laughs> คือมันขึ้นไม่ได้มันบางทีมันเก็บยากมากเลยนะอ๋อมันยังโตไม่เต็มที่เหรออันนี้ เหมือนว่าจะยังโตไม่เต็มที่ครับเอาเป็นว่าผมเนี่ยเก็บมะพร้าวสักหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมคือมะพร้าวเนี่ยก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน คือเป็นมะพร้าวช็อกโกแลตไปแล้วตอนนี้เก็บมาเยอะๆเลย คือต้องการไงมะพร้าวช็อกโกแลต มันจะได้ขายได้ราคาที่สูงขึ้นนั่นเองคือตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีเงินไงไม่ค่อยเก็บของขายเท่าไรเลย อืมๆๆเก็บขายสักหน่อย คือจะได้รวยๆ เฮ้ยมะพร้าวทองคำน่าจะรวยขึ้นนะคิดว่า แล้วก็มาตรงนี้ คือมะพร้าวเยอะมากมันออกลูกแบบไวมากอะบางที เก็บไป แล้วก็ตรงนี้โอ้โฮ <laughs> คือมะพร้าวเยอะมาก คือไม่รู้จะเก็บยังไงให้หมดเนี่ยบางทีเนี่ยโอเคเก็บมาตรงนี้แล้วก็เก็บตรงนี้ด้วย เก็บมาให้หมดแหละเราจะได้รวยๆไงกระเป๋าเต็มแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาของไปขายสักหน่อยคือน่าจะได้มาประมาณล้านกว่าบาทท่านผู้ชมไหนดูซิว่าผมเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่1 ล้าน 2 ล้าน1 ล้าน 2ฮะอุ๊ยก็คุ้มอยู่นะใช้ช็อกโกแลตสปริงเกอร์ไป ยังไงก็คุ้มอุ๊ย เดี๋ยวนะ คือลูกนี้มันจะใหญ่เกินไปไหมนี่ <laughs> อันนี้มันจะใหญ่เกินไปไหมนี่ dragon fruit อันเนี้ย คือมันโตยังไม่เต็มที่ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ dragon fruit หรือกระบองเพชร คือไม่แน่ใจอะแต่ใหญ่มาก oh my god คือลูกใหญ่มากแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนว่ามันจะเป็นกระบองเพชรท่านผู้ชมใช่ไหม คิดว่าน่าจะเป็นกระบองเพชรนะ dragon fruit เนี่ยเราได้มาแล้วนั่นเองเดี๋ยวดูซิว่าลูกใหญ่ขนาดไหน โอ้ยใหญ่อยู่นะ dragon fruit อันนี้เดี๋ยว mark ไว้48กิโลฮะลูกนี้คือส่วนของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีมากตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เนี่ยอู้ฟู่มาก แบบมากที่สุดนั่นเองท่านผู้ชม และเหมือนว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยร้านค้าจะมีการรีฮะมาดูซิว่ามีในส่วนของไม่มี คือไม่มา oh my god คือกว่าจะออกมาเนี่ยน่าจะนานมากเอ้ยกล้วย oh my god เดี๋ยวดูซิว่ากล้วยเนี่ยราคาเท่าไหร่นี่คือ banana กล้วยที่ผมเนี่ยอุตส่าห์ปลูกมา ราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะลองดูซิว่ากล้วยเนี่ยราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ฮะกล้วย 1,000 เดี๋ยวนะ <laughs> กล้วยราคาเท่าไหร่นะ 1,606 ท่านผู้ชม โอ้ my god คือแบบว่ารู้สึกแบบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวฉันไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็คงออกลูกที่มันแพงกว่านี้มาให้นะ <laughs> เดี๋ยวมันก็คงออกมาเอาเป็นว่าผมเนี่ยเก็บตรงนี้ก่อน Candy Sunflower มีอยู่ทั้งหมดอยู่9เมล็ดปลูกไปแล้วก็ในส่วนของ Red Lollipop ฮะอันนี้เนี่ยเป็น Red Lollipop นะคือมีเยอะอยู่นะปลูกไปเยอะๆเลย คือวางรัวๆเลยเนี่ยมันโตไวมาก ปลูกไปเยอะๆ ปลูกตรงนี้แหละปลูกให้หมดปลูกไปจะได้มีเงินขายและก็ปลูกในส่วนของแครอทช็อกโกแลตไปด้วยปลูกตรงนี้แหละ คือวางติดๆกันไปเลยจะได้เก็บง่ายๆ ปลูกไปให้หมดมีทั้งหมด43เมล็ด คือน่าจะรวยนะขายได้แบบหลายล้านอยู่คิดว่านะเดี๋ยวเก็บมาก่อนอันนี้ คือเก็บมาให้หมด เก็บมา คือต้นนี้เนี่ยมันโตยังเนี่ยอันนี้เนี่ย candy อะไรนะ Candy Blossom คือออกลูกยังอ่ะออกยังอ่ะเหมือนว่าจะออกแล้วใช่ไหมอันนี้ ใช่ปะ เหมือนว่าจะใช่นะ Candy Blossom คือออกไหมนี่อันนี้ต้นแอปเปิลใหญ่นี่ผมอยากทุบทิ้งมากเลยแต่ติดที่มัน <laughs> ติดที่มันเป็นสายรุ้งอะดิผมไม่กล้าทุบอะเหมือนว่าเจ้าช็อกโกแลตแครอทเนี่ยจะยังไม่โตเดี๋ยวผมเนี่ยรดน้ำช่วยไปสักหน่อย อ่ะเติบโตนะเติบโต เจ้าแครอทช็อกโกแลตเติบโตเดี๋ยวไปกดผิดซะงั้น เติบโต คือโตหมดหรือยังน่าจะโตหมดแล้วนะตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่โตฮะเติบโตเติบโตกัน จะได้โตไวๆจะได้ผลิตผลผลิตมาจะได้เอาไปขายทีเดียวโตมา ถึงเวลาเก็บเกี่ยวฮะ มันถึงเวลาขายของของผมแล้วแหละ คือผมจะได้รวยไงในครั้งเดียว เหมือนว่าตอนนี้เนี่ย Sunflower จะโตครบหมดแล้วฮะคิดว่านะเก็บมาให้หมดแหละ เราเนี่ยถึงเวลาขายแล้วฮะมาดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ได้6 ล้าน โอ้ my god ได้เงิน6 ล้านนี่โคตรจะคุ้มนะ <laughs> คุ้มมากท่านผู้ชมและตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสวนของผมเนี่ยมีของหายากค่อนข้างเยอะฮะซึ่งแน่นอนว่าต้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นต้นที่หายากในระดับหนึ่งเลยท่านผู้ชมคือมันเป็นต้นกล้วยไงมันไม่มีขายในตลาดด้วยโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ